ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผม มื้อนี้กับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่กูแก้วเนาะครับ ผม
มันจะออกกลับกันนะมันออก38 ขึ้นมาจะออก
ที่พามาส้ม พญานาคเพิ่นกำลังปั้นเนาะครับ ผมอันนี้ก็เป็นหอ ระฆังที่ทาง FC กับปู่ก็รวมทำบุญกันเนาะครับรวมสร้างกันกำลังเสร็จสมบูรณ์เนาะครับ ผม
นี่หากับเตียน
เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ ฟ้าคือผู้ใหญ่แต่ว่าเดือนสกาวแม่เห็นข้างหลังแม่เต็มๆเลย เอาครับขอไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยเนาะครับผม ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ
เป็นสกาวไปเบิ่งหยังมา
ผม
ทูบบ่
มาเบิ่งธูปปู่เนาะ
มันจุดหรอบ่
จุดแล้วครับ
จุดตัวไหน
9 3 3 9 1
อ่ะ 391 391
งามเลยงามเลย391
391เลขติดหนึ่ง เลขติดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม193 391
เรื่องเจเดียอยากไปซื้อไส ซื้อน้ำไผ่บอกเขานั่นนะ
193 งวดนี่ละ
งวดนี้ละ
แม่น
เอาครับ ไปฟังปู่เว้านำกันเนาะครับเนาะ
เรียกผู้ใดสิเข้าไปทุกงวดเดี๋ยวนี้แม่งว่ามีดอก
เดี๋ยวขอไปฟังปู่เว้านำกันว่า มีเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์เนาะครับงวดนี้ว่าสิมา เลข ธูปปู่กับจุดแล้วเนาะครับ ผมเอาเป็นว่าไปฟังนำกันครับ
บอก เด็กตั้งอยู่ โอ้ยปวด
ดูเบิ่งจ้องเด็ก
กูเบิ่งซ่องเด้
เบิ่งว่ามันเนี่ยคม
สังคม
ไอ้นั่น
สร้างคม
เออ ไอ้นั่น มันก็แนวไปใส่
อืม
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเป็นยังไงเมื่อกี้นี่วิทย์เบิดอรด หน่อยก็บ่เลขวิ่งก็บ่เข้าเมียก็บ่เข้า
นั่นว่าบัว
หน่อย ปล่อยมา2 ปีนี่มีเท่านี้แล้วบ่เข้าสุดแต่ปล่อย4ตัวเท่านั้นล่าง2 บน
บาไว้เนี่ยปู่
2บ้าไม่เลยได้ถึกนี่
ครับ
เลขถูก บ้าไม่เลย เอ้า งวดนี้ก็พอเป็นแนวทางลองเบิ่งคือเก่าของละ
ค่ะ
เรียกมันได้ตัวเก่าเลยเลขอะ
ค่ะ
เนี่ย
อ่ะ
เอาในตัวเก่า
สวย
มันก็สุด
มันสิมาตัวนี้ละกู
มัน ได้แบบเก่าอันละ
มันสิมาตัวนี้ละ
มันเพราะว่าซ้ำสองอยู่แล้วนะ
งาน
ค่ะ
ซ้ำแรกบ่เข้าซ้ำสองเข้าคือปีนั่นก็คือกันนั่นเอง
ย่ำเนาะปู่เนาะ
เอามา 28
เน้นโรตี
แม่นคือความคิดเจ๊แดงเลย เพราะว่า
นี่
เมื่อก่อนว่าถืองวดนี้ต้องมาถูก
มันส่วนนั้นครับ
มันดังงวดก่อน
มันบ่เข้างวดหนึ่งแล้วก็งวดหนึ่งก็มันก็มา
แม่นค่ะ
38
คืองวด92งวดก่อนมาออกงวดนี้
3850บอกสุนะหะ 28 35เนี่ยมันสิมาซับกันอยู่สองมันสิมาติดกันสองงวด
แม่นคือความเจ๊แดงว่าว่าท่านผู้ชม งวดนั่นมันบ่ถูกมาออกงวดนี้คืองวด 92คืองวด 96คืองวด70มาออกน้ำก้นตลอด
มันสุ แม่น มันได้38ปังแล้วล่ะบัด
ว่าหัน38บ่ออกมางวดนี้ล่ะออกแท้
เอาออก 38แล้วนุนตัวรางไว้เลย50เลยเด้อ
แม่นบ่ปู่
038เจ๊แดงว่า
จัดหนักเลยบ่งวดนี้
เอาบ่พื้นเด้อความคิดของปู่เด้อันนี้มันเกิดว่า มันว่าไปสั่นก็มา38บนนี่50ล่างแล้วทันทีเลย มันสิรับ เลข3
แสดงว่างวดนี้บ่หลายตัวตัวนี้เลขปู่นี่
บ่หลายเลยถ้าบ่ล่างเลยนะ
สุดเก่าเนาะปู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยท่านผู้ชมสั่งซื้อครีมกับทักมาตาม
นำแก่มันอีกที่เก่าน่ะสุดนี้
ครีมหนึ่งชุดแถมกาแฟอยู่ 3
ปูฝันอะไรยังครับผม
ยังมาแต่ฝัน
ซองเนาะค่ะเนาะ
ถ้าในฝันนะครับผม
เลขธูปก็เข้าไปเบิ่งเลขธูป
ครับผมโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำนะครับ
เห็นแล้วเลขถูก
เห็นแล้วครับผม
งาน สั่งซื้อแคลเซียมก็ทักมายาบำรุงสายตาก็ทักมาเนาะค่ะ
เล ขธูปก็งามอยู่เด้ 391 นี่เลขธูปก็ได้
391บ่ครับปูเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันพี่น้องนะครับผม
เกี่ยวกับรถอันนั้นแหละเมื่อกี้นี่ก็ออกน้ำรถนั่นแหละ
ตอนนี้ เดือนตะกาวกำลังจดอยู่
711 ได้สั่นน่ะเบอร์โทรมันออก
อ๋อ
69996แล้วก็มาออก
แม่นอยู่ออกท้ายรถปู
ชุดนี้ก็ออก 711อ่ะเสียมัน711อ่ะ0711มันก็ออก11 กันเลย
ปูได้บ่
บ่ได้ผู้ใหญ่บ้านได้ผู้ว่าผู้ใหญ่บ้านส่วนอยู่เอาแม่ครัว
อ๋อเลขรถ
บ่เอาซะสุดนี้
ปูเพิ่นส่งเนาะ71งวดก้อนกับเขาอยู่รถเนาะ
แม่ของก็เขาอยู่รถ
19เอาท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
บ่ทันได้ฝันมันบ่ปู่
ฮะ
บ่ทันได้ฝันมันบ่ค่ะ
บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้ฝัน
แชร์ด้วยค่ะ
แต่ว่าเป็นเลขจุดธูปกับเลขกันคำนวณ
ปล่อยมาแล้ว 083ค่ะ
แม่นแม่น
ที่แดงเน้น 083
งวดนี้คำนวณนี่ มันตกลงว่าตัวเก่าบ่ปู่
83 เน้น 38
ตกลงตัวเก่าหั่นล่ะตัวเก่ามัน
เน้น
ค่ะ
นำอยู่แต่ตัวเก่ามันได้
82
อยู่ทางมันออกน้ำก้นเนาะปู่
เน้น 80เอาไปเบิ่งตัวเลข
แม่น
มันมักเปลี่ยนนี่
น้ำกันค่ะท่านผู้ชม
แม่นคำมันบ่ดังแล้วแม่นออกละเว้าง่ายโลด
แต่ว่าของปู่นี่
เอ๊ะ
พลาดรอบนึงแล้วนี่มันเคยพลาดบ่ตั้งแต่เฮ็ดมานี่
ว้ายมันพลาดทีเดียวเท่านั้นแหล้ว
พลาดเทเดียวแล้วรอบมากก็คือเข้าตลอดเลย
เข้าโลด
อ๋อค่ะ
ธรรมดาไม่ใช่เข้าสองรอบพลาดรอบหนึ่งนะหวยปูน่ะ
บาไว้เนาะมันบะไว้
แต่ว่าอันนี้
ส่วนนี้บาพอดี
สุดนี่บ่า
บางวันหนึ่ง
ถ้างวดนี้บ่เข้างวดหน้าเข้าแน่นอน
ง วันนี้เข้าหลัง
แตกแน่นอน
เขา
นะฮะ
บา
อ๋อแสดงว่างวดหลุดว่างวดนี้ตื้นรถเนาะ
แม่ แม่แม่
นะฮะ
เขา74นี่สันมันมาบาเมื่อกี้นี้นี่บางวันนี้แหละนี่
งวดนี้ต้องแตก ตึมเลยเนาะ คือเพิ่นว่าล่ะ นะฮะ งวดนี้จังได๋ก็ต้องเข้าแต่ที่อื่นยังงั้นต้องใส่แสว่า เพิ่นว่ามันบึ้ม
วิ่งบน 0
มันต่ำเด้งวดนี้เฮา
ไว้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
แตก
ตำมันซะแล้ว
<laughs>
ล่างนะมันบ่ วิ่งบน
ลางบน
8 0 0 กับ 8 ล่าง
เอา
เอา
บน
เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาดู
เอา
083
ตัวเลขน้ำเดือดสกาดีกว่าเพราะว่าจีแดงแล้วอ่านบ่ค่อยรู้เรื่อง
ล่างก็บนนั่นแหละเดี๋ยวบนล่างเลยว่าง่ายไหม
เราสาปวดนะ
เลขมันอยู่หาหลาเลขบ่38กับ28 นี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดอลลาร์เป็นคนบอกดีกว่าตัวเลข
เพื่อนนะ
นะฮะ
เดินหน้าเบ้าได้บ่
จังบอกเร็วจังบอกซาซาดี
อ๋อนะครับผม
เปลี่ยนบรรยากาศใหม่มากกระดอลลาร์ซะแนวเนาะ
ได้ครับผมได้ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทุก
อืม
เอา
ช่องทางเด้อพี่น้อง
อืม
ล่าว่ายังคล่องเนาะสะเนาะ
นะครับผม
เพิ่นจะบอกม่วน ดอลลาร์น่ะนะ
เอานะครับผม
สกาวอย่าฟ้าวเว้าไปนำ มันลิ้นเริ่มแล้วนะ
สิถามปูยังเพิ่มเติมบ่
บ่ถามหรอกเอาตัวเลขน้ำปูเลยน้ำปูเนาะ
มันบ่มีหยังถามดอกเพราะว่ามัน
เดี๋ยวเลขทูปเขาจะได้เบิ่ง
นะครับ
สิให้เน้นให้หยังก็บ่จักความเน้นเพราะว่ามันพลาดได้หนึ่งบ่เข้าห้องเลขวิ่งแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางแบบนี้แหละได้แบบนี้ก็แบบนี้เลยเน้นบ่ได้อะนะ
ครับ ครับผมปู
แต่ว่าอยู่หั่นละบน
ครับ
เอา
เอานะครับพี่น้อง
ตัวเน้นก็คือตัวขีดนั่นละ
นี่ครับผมตัวเลขแนวทางของปู่กูแก้วนะครับงวดวันที่
แต่ว่าคักกูละ
16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 พี่น้องนะครับวิ่งบนนะครับปูไห่0กับ8เด่นที่8บ่ครับผมปู
แม่นบนล่างเลยแหละ
ครับผมบนล่างเลยนะครับผม
บนล่าง
วิ่งบนล่างเลยพี่น้องนะครับแล้วก็ให้ชุด3ตัว083นะครับละ2ตัว8338พี่น้อง8202นะครับตัวกัน
เลย
ได้ปีแต่แรก
เอ้ย
08
02
บ่แม่นมันสิออก02ซะบ่
บ่บ่บ่
08
83 38 82 08ปู
8208ตัวกัน 30
8 กับ 2คือจุดแดงไว้
นั่นละมันพลาดนะก็มาละ
ครับผมแล้วก็มีเลขธูปพร้อมนะครับผมเดี๋ยวจังไปเบิ้งน้ำกันพี่น้อง
มา 38 มาโลด
เลขธูปของปูนะครับ
บนคือกันแหละ
391นะครับแล้วก็2ตัวนะครับปูจัด2ตัวให้น้ำเนาะ
39 กัน 30คือกัน
นะครับ 39 กับ31
กัน 30 แหละ
กันตัวน้อยแท้ปู
เอานะครับพี่น้อง
กันไว้
เดี๋ยวจังไปเบิ้งเลขธูปน้ำกันอีกรอบนึงนะครับ
นะ เบอร์บัญชีปูกับมีนะคะเนาะ
ครับผมมีเบอร์บัญชีปูน้ำ
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญสร้างบ่ถือเลขก็สร้างไว้ก่อนบุญนั่นจังสิมา
ด้วยมาแน่
ครับผม
เงินนั่นจังสิเข้า
<laughs> อันนี้เป็นเบอร์บัญชีปูนะครับผมธนาคารธกสนะครับ เลข
ถ้าทำ 100
020051137 433นะครับผม
ทำ100ก็ขอให้ได้ล้านนะ
ครับ ครับผมเอา
ขอให้ได้ล้านหนึ่ง2 ล้าน10
นี่ครับพี่น้อง
ล้านก็ยังด
แคปหน้าจอกันเลยีเด้อนะครับผม
ขออยู่ดีเป็นสุขกันละ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปกันอีกรอบนึงนะครับครับขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันชัดๆเลยนะครับผม ครับมาครับเดือนสกาวนะครับผม
สวัสดีค่
งวดนี้ไม่ผิดหวัง
สายฟ้า
ะ
แน่
สุดใจนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจแดงนะครับผม
สวัสดีค่ะให้กำลังใจพวกเราด้วย
เอาไหมบาทนี้
เอา
เอาครับแคปหน้าจอไปเนาะครับเนาะ
สายฟ้ามันสิเว้าคือดอดล่าบ่เอาเว้า
คือจะบอกหลายคนแท้
เอาติด
เอาเว้าเลย
เนี่ย
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมขอให้มีโชคมีลาภนำกันงวดนี้ครับขอบคุณครับ